เอาติดแล้วครับพี่น้อง
ไปแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ทีมงานสอสุธิดาครับผม หรือว่าหมอเบนคนสวยครับ ขอให้ขึ้นสูงลงสาๆถ้าไม่ได้หลายๆครับพี่น้องเอ้า หนึ่ง สองสามไป ไปอยู่ ไปอยู่ ไปได้พี่น้อง
เป็นอย่างนั้นครับผม
<laughs> ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาล่องบังไฟครับผมพี่น้อง บังไฟ2 นิ้วครับผม
ขนาด
มาเบิ่งกันสิเป็นจังใด
2 นิ้วนะครับผมแบบด่วนๆครับมื้อนี้
แม่นครับ ครับ มันอัดแบบว่า น้ำบ่ออกกันพี่น้องก็เลยมาจุดเบิ่งครับผมปกติ
หัวก็บ่งามครับ
อัดเราสิมีน้ำครับบางนี่อัดบ่มีน้ำครับก็เลย มาลองเบิ่งกัน
น้ำหนักบ่ถึงพร้อมนะครับ
น้ำหนักก็บ่ถึงครับ
มื้อนี้เฮามีหยังมาจูดแน่ครับมื้อนี้
ตะไลครับพี่น้องตะไลเปิดงานอยู่ไสบุนี่
อะไรอยู่ไสนะครับคุณนะครับ
รถพุ่นล่ะบางส่งพี่น้องเดี๋ยวจุดตะไลให้เบิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ยมาลองเบิ่งมือไฟซื่อๆดอก ทดสอบเบิ่ง
บ่ล้างหูครับพี่น้อง
ทดสอบเบิ่งนะครับ
บ่ล้างหูเด้อนี่เด้อพี่น้อง
บังไฟสูตรบ่ล่างลองเบิ่งทดสอบเบิ่ง
ครับ ไม่เอี่ยมเลยเบิ่งพี่น้อง
<laughs>
บ่ต้องแตะน้ำให้มือดำมือหยังนะครับพี่น้องคือแบบนี้จุดได้เลยครับเนี่ยต่อเรียบร้อยพี่น้องนะครับผม
อ่ะ
เรียบร้อยครับพร้อมขึ้นอันนี้ตะไลแล้วครับผม
ไม่คิงเลย เดี๋ยวเราจุดตะไลก่อนได้จุดตะไลครับผมจุดตอนนี้แหละครับ มันจังสีแจ้ง
เอาลงทางใต้รถ
เบิ่งกันครับพี่น้องเฮา ไปแล้วพี่น้อง เมื่อเวียงกันพี่น้อง ใส่หลังพี่น้องไปอยู่นะ
อะไรหยดคว้ามา
สองจังหวะพี่น้อง
สูตรเด็ดของ
เฮ้ยพี่น้องครับผมล่มกับบ่กลางดิใส่บ่ อยู่ใส่ล่ะพี่น้อง
สูตรเด็ด
อยู่ใส่ล่ะพี่น้องบ่เห็นเลยครับผม
โอ้ลมกลางลมกลาง
มัดไว้โดนพี่น้อง
โอ้กลางต่ำอยู่เว้ยกลางแล้วปะ
อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่ล่ะ ลงไปลงไป โอ้พูดนะ
โอ้ กลางงามเว้ย
ล่มกลางแล้วพี่น้องพูดนะพูดไกลๆพูดนะ
พูดใจวะ ใส่หอนมือ โอ้ไปเลยเดี๋ยว
สองจังหวะครับพี่น้องพูดนะ โอ้เอากำลังแต่งตัวบังไฟบนฐานครับขนาด2 นิ้วสูตรบ่ล่างครับพี่น้องเฮา มาเบิ่งกันครับสิเป็นจังได มาเบิ่งการมัดหางนะครับของพี่อ้อยครับผมพี่น้อง
มัดรถครับมัดแน่นสำใดก็มัดเลยครับจังไดมันกับโบอยูครับ ผมเคยมัดจนห้านล่มแล้วครับโบอยูคือเก่าครับ
ไปคือเก่าเนาะครับเนาะ
ไปคือเก่าครับ
ก็ยัง ความหักกับพี่น้อง เบิดใจแล้วดึงไว้แน่นปานใดกับบ่อยู่ครับพี่น้อง
แม่นครับ มัดแน่นจังใดกับโบอยูครับคือบังไฟไปคือเก่าครับ
<laughs> โอ้ ตำรวจมาครับพี่น้อง ตำรวจมาครับพี่น้อง
วิ่งตรงมาเลยไหม
ตำรวจมาครับพี่น้องโอ้เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาบัดทีนี้
ไม่
ขอจุดเนี้ยบั้งเดียวบั้งเดียวครับพ่อนะ โอเคโอเคครับผมโอ้ ครับผมครับผมแค่อยู่บอกกันง่ายพี่น้องครับผมโอ้ ดีดีดี <laughs> มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ
ไปได้กระบูมาหน่อย เพราะว่ามัก ได้กินมือบ่ได้
อ่ะมาเบิ่งกันครับตอนแต่งโตเสร็จนะพี่น้องมาเบิ่งกันครับผม
ขึ้นคล่องขึ้นงาม
รูปสันไลเรียบร้อยครับพี่น้องเฮา มาเบิ่งกันครับผม <laughs> ครับผมสารวัตรโจ้นะครับพี่น้องแต่งตัวบั้งไฟบนฐานนะครับผม คุ้มหางไงครับพี่น้องเฮา ใส่กับหัวครับไอ้ขอบทั้งสองกัน อย่าพึ่งได้พี่น้อง เรดาร์พร้อมไปนอนเนาะ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมไหมครับผม เอาเรดาร์กับพร้อมครับผม
ไป
ทีมงานสอสุธิดาครับผม หรือว่าหมอเบนคนสวยครับ ขอให้ขึ้นสูงลงซาๆทำเวลาหลายๆครับพี่น้องเอา หนึ่ง สองสามไป ไปอยู่ ไปอยู่ ไปได้พี่น้อง อาดลาดแล้วพี่น้อง
ย่อยเด้ย่อยเด้โอ้ย
ห่วยห่วยห่วยคือเป็นนั่นแล้วพี่น้อง
เบรกโอ้ย เบรกไม่โอ้ย เบรกบ่ หัวแดงแล้วหัวแดงแล้วเอาโยกออกด้วยโยกออกแล้วเอาโยกแล้ว
เอาโยกออกแล้วครับพี่น้องเฮา อยู่ใส่แล้วพี่น้องตอนนี้ อ่ะ จานเรดาร์กำลังซองอยู่ครับพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งกัน
วันอาทิตย์ที่พอดีนี่
มาเบิ่งกันครับพี่น้องเป็นยังไงครับผม
วางนอนได้อยืนว่าเผาเป็นยังไงครับ
หวยกล่องขึ้นที่จำมองเก่าได้ครับไป <laughs> มองไฟกับเบียกอยู่นั่นกล้องก็อยู่หมองเก่าแม่ง
จับกามันดี
120ผ่านไป
เอาลอยเศร้าผ่านไปครับพี่น้อง กล้อง
200ถึงฟ้า
200ทั้งฟ้าว่าซั่นครับพี่น้องสิได้บ่มาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮา
ยังสูงอยู่นะครับผม
บั้งไฟมันนั่น ครับ
ดักหัวขึ้นอยู่
บั้งไฟตอนอัด
150ผ่านนะครับผม
150ผ่านครับอีก150วิทั้งฟ้ารุ่นกันครับพี่น้องระดับกล้องก็อยู่เอาพอประมาณอยู่ครับ
เล่นล่มบ่
ยังห่างเนี่ยผมเชื่อใจอยู่ยังว่า
<laughs>
หัวนี่แหละ คันคือได้ยังที่ก็ถือว่าโอเคนะเมื่อนั้นมันอันนี้ย่อยอยู่แต่ว่ามันก็ถือว่าย่อยลงคักเนาะ
ลงท่าเดียวครับผม
ฟาดเมฆฟาดยังได้
ป่า
เอาฟ้าพื้นเดียว
ไก่นั่นบ่ครับ
ไฟไปไกลเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
ครับ190
เอา190
200ผ่านนะครับผม
200ผ่านไปครับพี่น้อง
ครับ180ขึ้นเอ้ย280ครับบ้างนี่ครับ
<laughs> ลุ้นกันครับพี่น้อง
โอ้ วันนี้ได้อยู่
เอาดีครับโอ้ยขอโทษครับผม มีแต่มีอาจารย์เละ
ขาวก้อนแดงๆเนาะ ลงมาแนวก้อนขาวๆแดงๆ
ตัวขาวเหลืองๆก้อนหนึ่งเทิงกันไว้
กันว่าเขาขาวเรียงน่ะ
ขาวเลี้ยงตัวเทิงเลยครับไปนะครับ เพราะว่าหัวตัวเทิง
โอ้เราเบิ่งผิดเด้
โอ้พี่บ่ตัวพี่บ่
ลงมาต่ำจากลงเร็วนะเด้อ
ตัวใต้แม่นบ่
มาต่ำอยากลงเร็วสั่นพี่น้องแต่ก็ระดับอยู่สูงครับพี่น้องหางดีนะครับผม บินบ่ค่อย
230ผ่าน 240 ครับผม
ตาเดียวจังหวะเลย
40
240ผ่านครับ
240พันพี่น้องครับผม
เห็นสาม
ท่านได้หอดนะครับฝ่าแดงท่านได้หอดนะครับ โอ้กล้องก็ไกลเติบอยู่ดอก
เวลาเด้อ
ฟังซ้ายฟังขวาครับ
มาลุ้นกันครับพี่น้อง เรดาร์ก็นิ่งมากๆครับตอนนี้ครับผม เห็นไหม
ตาเป้าเห็นไป
บ่ต้องเลยครับบ่ต้องแล้ว
อย่าถอด
ไออย่าถอดได้ครับผม
อย่าถอดนะ มันไก่ผมไก่
บ่ต้องถอดได้บ่ต้องถอดได้
ลงมาต่ำเร็วขนาด
ลงมาต่ำ
ไปไหม้แล้วนี่ไปไหม้แล้ว
27ผ่านนะครับ28กำลังสิผ่านครับ
280ผ่าน
280ผ่านครับ
จังหวะสุดท้ายเด้อ อุ้ยสูงอยู่นะวะ
สูงอยู่สูงอยู่จังหน่อย ไปไหมมันอยู่สูงครับพี่น้อง
จังหวะสุดท้ายวิด
ตึ๊บลงไป290 วินาที
เอาละ
ครับผม
หากิน
สุดยอดครับผม
28ผ่านครับ
ครับ
ของเราค่ะมันจิมันมันกิน10 ปีเลยนะ
มันใหม่
แต่มันเลยหลายก็ได้
ครับครับ
เบรกซ่าได้เลย
ครับ หางดีพี่น้องครับผม
มันตีเงินบ่ได้
หมอเบนคนสวยครับ290พี่น้องครับผม
290ครับ
ผม
ยอดครับ
ขึ้นอ่อนๆครับแต่ว่าก็ไปได้ครับพี่น้องครับผมอาศัยหางเบาครับพี่น้องเอ้าถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับผม มาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อ่ะได้บ่ล่ะครับมาจัดเลยครับมาจัดเลยครับผม มาครับพี่น้องเฮามาเบิ่งกันครับผม มาเบิ่งกันครับพี่น้องเฮา
อะไรครับ
ตะไลปิดงานครับ
อะไรปิดงานครับ
บังไฟผ่านแล้วตะไลปิดงานครับพี่น้องเฮาอ่ะเบิ่งกันครับผม ไอ้กอกยาน้ำบ่ตาก็ได้ครับไป เล็กไล่พอแล้ว พี่น้องครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผม ดับไฟดับไฟ อีกบางหนึ่งครับพี่น้องอีกบางหนึ่งครับผม
เมื่อกี้นะครับ บ่ผ่านนะครับผม มือจุดบ่ผ่านครับอันนี้แก้มือ เอาคนจุดไหมครับ เอาดีแล้วครับพี่น้อง สุดยอดคือเก่านะครับผม โอ้ชีรี่เลยครับ ไปน้ำล้มอาดลาดอาดลาดเลยครับผม สุดยอดนะครับโอ้ ล่มกลางนะครับผมโอ้ยมาตรฐานครับเห็นป่ะครับโอ้ดำๆนะครับผม ติดล่มออดตอดนะครับ ไปน้ำล่มดีนะครับล่มจากหน่อย จากลงเลี้ยวเนี่ยนะครับโอ้ยคนละพี่น้อง ดำๆแล้วครับดำๆนะครับ เป็นยังไงครับสร้างท็อปครับ
สุดยอดครับพี่น้องครับผม
โอ้เสียดายนะครับ ว่างนะเอาไหมครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปมันต่อไปครับผมวันนี้ขอลาพี่น้องครับขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับลาไปครับผม
บรรยากาศนะครับพี่น้อง
วันนี้ครับผม
บรรยากาศสวยๆงามๆนะครับตรงไฮตรงหน้าของเรา ที่เดิมนะครับผม
บั้งไฟกับพานพี่น้องสุดยอดที่เราครับผมพานได้